สำหรับแฟนๆรายการที่มีคำถามนะครับจะจดไว้ก่อนนะอีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวจะมีเส้นทาง มี avenue ในการถามให้
มีแน่นอนเราทั้ง Facebook ไอ จี
ว่ากันไปเนี่ยเขาจะบังคับผมเล่น
ใช่
ไอ จี ให้ได้เลยเนี่ยผมก็ยังดิ้นดิ้นอยู่ไม่รู้จะดิ้นหลุดไหม <laughs> แต่คำถามผมเนี่ยมีอันหนึ่ง ทำไมนักกอล์ฟสมัยนี้ตีกอล์ฟช้าจัง มีคำตอบให้ไหม็
ก คงอ่ะดูดูโปรในทีวีเขาก็ค่อนข้างละเอียดนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เล่นกันแต่ละช็อตก็เป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านนะคะก็คงต้องให้ความสำคัญตรงนั้นด้วยแต่ว่าอุ๋ยว่าเรื่องของ
อืม อืม
pace of play เนี่ยก็เป็นปัญหา
อืม
ของทั้ง พี จี เอ แอล พี จี เอ European Tour ทุกทัวร์เนี่ยพยายามที่จะ ฝึกให้นักกอล์ฟเนี่ยเล่นให้เร็วขึ้นเพราะว่าการที่เล่นช้าเนี่ยมันมันเป็นมีผลกระทบกับหลายๆด้านนะคะ
มาคุยเรื่องข้อดีข้อเสียกันบ้างดีกว่า
อืม
ว่าเล่นช้าเล่นเร็ว นะทั้งข้อดีข้อเสียของช้าและข้อดีข้อเสียของเร็ว
อุ๋ยว่าข้อข้อเสียของการเล่นช้ามันมีมากกว่าเล่นเร็วนะคะก็คือเล่นช้าเนี่ยโอเคในในระดับสมัครเล่นเนี่ยทุกคนก็แน่นอนไม่อยากจะตามกวนที่เล่นช้าอยู่แล้ว
น่าเบื่อ
ใช่ใช่
ข้างหน้าเล่นไม่ช้ารอทุกช็อตเลยไม่อยากจะ
อืม คือ ร้อนก็ร้อนอยู่แล้วนะคะยังต้องไปรอนี่ก็ก็ไม่สนุกแล้วล่ะอันนี้ในระดับสมัครเล่นพวกเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าไม่สนุกเลยนะคะแล้วถ้าเราต้องไปดูกอล์ฟหนึ่งไม่ได้เล่นสองต้องดูอะไรที่ช้าๆเครียดๆนี่ก็คงไม่สนุกพอไม่สนุกปุ๊บเนี่ย
อืม
เรื่องของเรตติ้งก็ไม่ดีสปอนเซอร์ก็คงไม่อยากจะสปอนเซอร์คราวนี้ก็มีผลกระทบโดยตรงแล้วล่ะกับกับ
อืม
ทัวร์โปรเอง
คือพูดง่ายๆคือเสียหายทั้งวงการ
ใช่แล้ว
Pace of play ที่ช้าเนี่ยทำให้เสียหายทั้งวงการคนเล่นก็เบื่อสปอนเซอร์ก็เบื่อคนดูก็เบื่อ
ใช่ ไอไอที่ว่าดีเนี่ยก็น่าจะมีอยู่นิดเดียวก็คือกับโปรคนนั้นที่ว่าเขาอาจจะ
ละเอียด
พัตนั้นลงแล้วก็ได้ไปอีกสิบล้านอะไรก็ว่าไป
อืม เฮ้ยแต่มันก็มีมันก็มีข้อเสียกับโปรได้เหมือนกันนะเล่นช้าเกินไปบางทีละเอียดเกินไปเนี่ย มันก็กลายเป็นเกรงคิดมากเปิดโอกาสให้ตัวเองทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ
อุ๋ยก็เคยโดน on the clock เหมือนกันกรรมการมาจับเวลาแล้วสังเกตว่าส่วนมากค่ะจะเล่นดีกว่า
เวลาเล่นเร็วใช่ไหม
ปกติ ใช่ใช่เพราะว่าเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปไปคิดถึงสิ่งอื่นที่ไม่เกี่ยวกับช็อตนี้เราก็ต้องไปแล้วก็รู้สึกว่าจะเล่นดีกว่าก็ก็ก็ควรจะจำไว้
เออเออ คือ คือในการเล่นอัตโนมัติเนี่ยไม่ว่าจะจะทำอะไรไม่ต้องเฉพาะในเรื่องของกอล์ฟเนี่ยถ้าเราทำโดยโดยเนี่ยอย่างนั่งคุยกันอย่างธรรมชาติเนี่ย
อืม
คือคุยมีกล้องบางทีก็ไม่ค่อยธรรมชาติ ถูกไหม
ใช่
อ่าอันนี้คือเบื้องหลังการถ่ายทำของรายการนะครับแต่ว่าในส่วนของการนั่งคุยสมมติคุยกันเองเนี่ย มันจะมีความเป็นธรรมชาติมีความโฟลว์ของไอเดีย ขัดจังหวะกันพูดบ้างอะไรบ้าง
ใช่อะไรที่เราตั้งใจเกินไปคิดมากเกินไปบางทีมันก็ออกมาไม่ดี
อืม
นะคะนี้ก็กลับไปที่เรื่องของ slow play ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ใน แอล พี จี เอ พี จี เอ ก็ทั้งสองทัวร์ก็มีมาตรการที่ค่อนข้างเข้มงวดและแต่ละปีก็รู้สึกจะ เขาเรียกอะไรเคร่งครัดมากขึ้นทุกๆปีมีทั้งปรับสโตรกมีทั้งปรับเงินในเรื่องปรับเงินเนี่ยพวก
work ไหม
ไม่น่าจะ work เท่าไหร่ เพราะว่า พี จี เอ ก็ ห้าพัน เหรียญก็คงไม่ได้ ไม่ขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะคะอืม
สำหรับพวกที่อยู่ในอันดับที่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแล้วเนี่ยโดนปรับ ห้าพัน เหรียญไม่ใช่เรื่องใหญ่
บางทีเขาบอกว่าเอาไปเลย ห้าพัน เหรียญแต่เขาอาจจะพัตต์ลูกนี้ได้หมื่นเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
ถ้าเจอเพื่อนผมบางคน แต่โอเคระดับเงินเขายังไม่ถึงนะแต่ว่าตามนิสัยนะคุณรู้จักด้วยก็จะแบบอันนี้ ห้าพัน นะ แล้วเดี๋ยวเอาไปอีก ห้าพัน เลยเดี๋ยวหลุมหน้าจะช้าอีกทีหนึ่งนี่
<laughs> แบบว่าไปไกลๆเลยอย่ามาอยู่แถวนี้
ถ้าเจออย่างนี้กรรมการหมั่นไส้ ดี คิว ชัวร์
ใช่ใช่
เอาโทษกันดีกว่าในเรื่องของการเล่นช้านะครับถ้าเอาอย่างเป็นทางการมันมีโทษปรับนะ คำว่า pace of play ที่โปรพูดถึงเนี่ยมันมีกำหนดเอาไว้ในการแข่งขันเลยว่าระยะเวลาในการเล่น ที่นักกอล์ฟสามารถใช้ได้ มีมากน้อยแค่ไหน
ไม่เท่ากันทุกสนามนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับความยากง่าย แล้วก็ระยะเวลาจากหลุมไปหลุมเนี่ยคณะกรรมการที่จัดการแข่งขันเนี่ยเขาก่อนที่จะไปจัดเขาก็ต้องลงพื้นที่เพื่อที่จะคำนวณก่อนว่า pace of play ของสนามนี้ควรจะประมาณเท่าไหร่
เอาเวลากรรมการเล่นไม่ได้เป็นข้ออ้างของกรรมการในการตีกอล์ฟสนามนั้นหรอกเหรอ
อ๋อ น่าจะใช่ <laughs> แต่ว่าเอาจริงๆ เรื่องเกี่ยวกับงานนิดนึงเขาก็ต้องมีเขาจะออกมาเลยค่ะเป็นตารางว่า
เออ
ภายในหลุมที่หนึ่งต้องใช้เวลาเท่าไหร่สิบนาทีสามสิบวิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปอีกหลุมนึงเท่าไหร่ก็จะมีตารางบอกอยู่แล้วว่าถึงหลุมนี้ควรคุณควรจะถึงเวลาที่เท่าไหร่แล้วถ้าเกิดคุณไม่ทำตามนั้นปุ๊บก็ ใน แอล พี จี เอ เนี่ยถือว่าคุณ อยู่นอก position out of position กรรมการก็สามารถเข้ามาจับเวลาได้เลย
อืม ช้าเกินไปละ
ใช่ แล้วก็ตามกฎกอล์ฟจริงๆแล้วมันก็มีคร่าวๆนะคะซึ่งเป็นมาตรฐานทั่วทุกที่
อืม
ก็คือว่าถ้าพาสามคุณก๊วนคุณขึ้นมาอยู่บน tee off แล้วก๊วนหน้าลงไปแล้วเนี่ยอันนี้ out of position แน่นอน
อืมอันนี้ถือว่าช้าไปละ
ถ้าไปแล้ว
คือพูดง่ายๆคือคุณควรจะถึงแท่น tee off ในเวลาที่เขายังพัตต์อยู่หรือกำลังพัตต์เสร็จกำลังจะปักธงอะไรสักอย่าง
เอาเอาเป็นว่าใช่เอาเป็นว่าทุกๆช็อตเนี่ยค่ะทุกๆช็อตคุณควรจะรอก๊วนหน้า
นิดนึง
เล่นอยู่เพราะว่าระหว่างที่คุณเขาเล่นอยู่เนี่ยคุณก็ทำการคำนวณระยะหรือเตรียมความพร้อมว่าเมื่อไหร่ที่เขาเคลียร์ปักธงหรือว่าเคลียร์จากช็อตหน้าเราไปแล้วเราก็ตีได้เลย
อ่า จริงๆแล้วนี่เป็นจุดสังเกตที่ดีนะครับสำหรับแฟนๆรายการเหมือนกันนะครับสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นทั่วไปเหมือนกันคือบางทีเราไปวัดผลกันที่ว่าพอเรารอกวนหน้าแล้วเราถือว่าเขาเล่นช้าเกินไป นะแล้วเราก็ต้องรอตลอด รอในที่นี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับรอนานแค่ไหนเพราะถ้าเกิดเราไปถึงรอปุ๊บยังตีไม่ได้แต่มีเวลาเพียงพอในการที่จะดูระยะคำนวณเหล็กเลือกอะไรดูลงดูลมพอเราพร้อมจะตีเขาหายพอดีอันนี้คือจริงๆแล้วคือ perfect pace
Perfect ใช่ของของพวกเราตามที่ที่บ้านที่เราเห็นเนี่ยคือเห็นพาสามโอยัง tee off กันอยู่เลยเราก็นั่งเราก็นั่งที่ซุ้มไปก่อนจนเขาไปถึงเขาจะลงกรีนแล้วเราโอเคเราลุกไปซึ่งก็ช้าไปแล้วค่ะก็ทำให้ก๊วนหลังๆมาก็ก็ติดตามกันไป
ยังไม่ดูเลยเลยนั่งเออ อืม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 เป็นจุดสังเกตที่ดีมากเพราะว่าอันนั้นก็รอนานเกินนะครับเพราะฉะนั้นควรจะเป็นจังหวะที่นั่นแหละพอเราพร้อมตีเราได้ตี
อืม
อันเนี้ยเยี่ยมเลยโอเคถ้าเราพร้อมตีต้องรออีกนิดนึงอาจจะ
อือฮึ
ช้าไปกวนหน้าถือว่าช้าไปหน่อย หรือว่าเราอาจจะเร็วไปหน่อย
อืม
แล้วดักจังหวะให้ดีๆ การเล่นและคำนวณความเร็วจากการเล่นจากการเดิน การเล่นน่าจะเหมือนเดิม การเดินปรับได้ ถูกไหมเดินให้ช้าลงเดินให้เร็วขึ้น
ใช่การเดินอืม อือฮึ
อันนี้ไม่มีผลกระทบต่อเกมมากมาย
แต่ถ้าเดินตามตามเพสปกติก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาตรงนี้ที่จะช้าส่วนมากก็คือตรงตรงการเตรียมตัวมากกว่า
ในมุมมองอุ๋ย สิบแปด
ค่ะ
หลุม สนามธรรมดา ไม่ใช่สนามภูเขาที่จะต้อง โอ้โห หิ้วสังขารขึ้นเนิน
กี่คนนะสามหรือสี่
นะ
กี่บอล
กี่บอล
อ่ะ
สี่บอล
สี่บอล
ก็ปกติ สี่ บอลน่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
สี่ชั่วโมงถ้าสามคนก็ควรจะน้อยกว่าสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงเสร็จ
อืม
เคยเจอบ้านเรา สี่ชั่วโมงเสร็จ
ก็เช้าเช้าแล้วก็เวลาที่ไม่คิดมากเนี่ยเสร็จค่ะแน่นอนแต่ว่า
เล่นเองใช่ไหมเสร็จแน่นอน
ใช่ใช่แต่คือปัญหาเวลาไปแข่งเนี่ยไม่เคยเลยรู้สึกจะเหยียดเหยียดห้าชั่วโมงตลอดซึ่งอันนี้น่าสนใจว่าทำไมวันที่เราเล่นกับเพื่อนร่วมเอ่อเพื่อนโปรด้วยกันเนี่ยสามคนตอนเช้าเจ็ดโมงสิบโมงเสร็จละ
แล้วเวลาไป อืม
แต่พอไปออกเจ็ดโมงเช้าเหมือนกันในการแข่งขัน
อืม
ก็เกือบสิบเอ็ดโมงจะเสร็จ
อืม
นะคะอืม
นานกว่าปกติ
ใช่
คือจะเอาข้ออ้างว่าเน้นตั้งใจ มันไม่ใช่อ่ะ มัน มัน มันไม่พอ
อืม
มันควรจะเล่นได้ตามที่ซ้อมมา
ก็เข้าใจอะค่ะว่าเขาก็คงต้องเน้นนิดนึงแต่ก็แต่วีคิดว่าในใน pace of play ของการแข่งขันเนี่ยส่วนมากเขาก็จะเล่นสาม
อืม
สามบอลก็ประมาณสี่ชั่วโมงยี่สิบนาที
โอเค
ก็อาจจะ add ให้อีกยี่สิบนาที
ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ
อืม
มันไม่ได้หมายถึงเฉพาะในระบบการแข่งขันอย่างเดียวนะครับ ระดับสมัครเล่น แล้วมันก็ลาม มันเป็นโรคระบาดนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเชื้อโรคที่แพร่ได้ และตอนนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าแพร่ถึงเยาวชนเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าเยาวชนก็ดูกอล์ฟในทีวีแล้วก็จะเห็นว่าทัวร์โปรเขาต้องก่อนจะตี
อือฮะ
<laughs> ถกเสื้อนิดนึงนะคะคุยกับแคดดี้ด้วย
ทำท่าให้ครบทำท่าให้ครบ
yardage book อะไรเอ่ยก็ก็อาจจะเยอะไปนิดนึงจริงๆแล้วอย่าง พี จี เอ และ แอล พี จี เอ เนี่ยเขาก็บอกโปรของเขาอยู่ว่าอยู่เป็นตัวอย่างให้กับคนทางบ้านด้วยนะคะเรื่องเรื่องของ
อือฮึ อืม
conversation ที่เกิดขึ้นกับแคดดี้เตรียมกว่าจะเลือกไม้ได้ใช้เวลาไปสองนาทีเนี่ย
อืม
อย่างนี้ต้องไม่มีนะคะอืม
มันควรจะเป็นตัวอย่างที่ดี
อืม
ทั้งนั้นทั้งนี้ครับ เราดูเขาแล้วนะครับ ปรับใช้ให้ตรงกับตัว อย่าลืมว่าเขาคุยนู่นคุยนี่คุยนั่น ดูเสร็จปั๊บเขาตีโป้ง ออนสวย พัดเดียวลง เราคุยนู่นคุยนั่นคุยนี่ตีไปตกสาย คุยนู่นคุยนั่นคุยนี่ระเบิดบินข้าม
เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมากกว่าสี่ชั่วโมงยี่สิบนาที
<laughs> มันนานกว่า จริงๆแล้วเรามีตัวเลขมาฝากด้วยเหมือนกัน ตัวเลขในทัวร์ ซึ่งเขาเป็นตัวเลขที่กำหนดออกมาเพื่อเป็นระเบียบ มันต้องมีระเบียบรองรับ
ใช่
ถูกไหม แอล พี จี เอ แล้วกัน เอาอันที่ถนัด ถ้าสมมุติว่าคุณ out of position หมายความว่าข้างหน้าทิ้งคุณไปแล้ว คุณเล่นช้าไปแล้ว กรรมการจะขับรถมาเยือน
ใช่ถึงแม้ว่าข้างหลังยังไม่เห็นฝุ่นเลยก็ตามนะคะแต่เราเองเนี่ยต้องรู้ต้องเปรียบเทียบเวลาเรากับตารางที่ให้มาตั้งแต่ตอนแรกว่า out of position หรือเปล่า
อ่ะ คือ มันช้า มันช้าที่เราอะ
ใช่ใช่แล้วก็เพราะฉะนั้นเราถ้าเรารู้ว่าเรา out of position นี่เตรียมได้เลยว่าเดี๋ยวจะมีกรรมการขับรถขึ้นมา
อ่ะเนี่ยคุณเป็น player ผมเป็นกรรมการ ผมขับมาจอดปุ๊บ ผมเหล่
ก็มองหน้ากันก็ โอเค
รู้ตัวต้องเดินเล่นเร็วขึ้น
รู้ตัวว่าเดี๋ยวจะรีบค่ะ
แล้วมีท่าไหนบ้างที่คุณจะกลัวพิเศษท่าประมาณนี้ได้ไหมท่าจับนาฬิกาเนี่ยหรือเขาจับ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องรอเห็นก็ได้ค่ะ เห็นว่าเขาบึ่งมานี่ก็เตรียมแล้ววิ่งแล้วค่ะ
แล้วถ้ากรณีที่ยังช้าอยู่
อืมเอาเขาเขาจะเข้ามาจับเวลาอะจับเวลาทีนี้พอจับเวลาเนี่ยก็ไม่ได้ว่ามาถือถือนาฬิกาแล้วก็ข่มนะเขาจับจริงๆก็คือว่ากฎเนี่ย
ถึงขนาดที่มาจับนาฬิกาแล้ว อืม
ในในแต่ละหลุมเนี่ยคุณตีเท่าไหร่กี่ stroke ก็คุณสามารถคูณ สามสิบ เข้าไป เพราะว่าเขาเฉลี่ยให้ว่าคุณจะตีใช้เวลาประมาณ สามสิบ วิต่อช็อต อันนี้คือรวมถึงการเตรียมตัวที่จะเล่นช็อตด้วยการดู
อืม
yardage การดูลมเลือกเหล็ก คุยกับแคดดี้อันนี้รวมอยู่แล้ว
อืมอืมอืม คือสวิงจริงของนักกอล์ฟมันประมาณสองวินาที
สอง วิใช่แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยสิ
ให้เวลาตัดสินใจสามสิบวินาทีรวมๆทั้งหมดเลยตอนหนึ่งช็อต
ก็ยี่สิบยี่สิบกว่าค่ะแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยนักกอล์ฟจะไปใช้เวลาเอาตรงบนบนกรีน เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้กำหนดว่าช็อตนี้คุณจะต้องตี สามสิบ วิ
อืม
คือโดยเฉลี่ยทั้งหลุมแล้วคุณคุณตีกี่ stroke คุณก็คูณเข้าไป สามสิบ แล้วก็เขาบวกให้อีก สิบ
อืม
เป็น grace period เป็นช่วงเวลาที่ให้เกินได้นิดหน่อย
ยืดหยุ่นได้สิบวินาทีต่อช็อต
ใช่ แต่ถ้าเกินกว่านั้น เช่นสมมุติพาร์สี่แล้วตีไป สี่ ที
อือฮึ
ก็คูณ สามสิบ ร้อยยี่สิบ แล้วบวกอีก สิบ เป็น ร้อยสามสิบใช่ไหมคะ
อือฮึ
แต่ถ้าทั้งทั้งหลุมแล้วคุณบวกได้ ร้อยสามสิบเอ็ด ปุ๊บสอง stroke เลยทันที
ไม่เตือน
ไม่เตือนเพราะว่าเขาถือว่าคุณควรจะรู้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ out of position คุณต้องรีบ
อืม
อืม
โอ้โอเคผู้ชายเตือนนะครับผู้ชายมี
อืม
warning ก่อนของผู้หญิงไม่เตือนนะครับของผู้หญิงมาปุ๊บถ้าจับแล้ว
ใช่
ปรับสอง stroke เลย
ใช่อุ๋ยเชื่อว่าที่ แอล พี จี เอ ทำให้โหดมากขึ้นเนี่ย ก็เพราะว่าเขาเขาต้องดูแล popularity ความ
ภาพลักษณ์ขององค์กร
ภาพใช่ของขององค์กรเพราะว่า แอล พี จี เอ นี่ก็เป็นก็เทียบเท่ากับ พี จี เอ ก็ยังไม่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 สามารถดึงดูดได้เท่ากับ
ความนิยมมันน้อยกว่า
พี จี เอ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำทุกอย่างทั้งหน้าตา
อืม เข้มดีเข้มดี
ใช่ แล้วก็ผลงานด้วย แล้วก็ความน่าที่จะดูนะคะ ก็ในเรื่องของ
สรุปคือถ้าโดนจับ เวลาแล้ว
slow play นี่ไม่น่าดู
เปรี้ยงคือโดนสองสโตรก
สอง stroke เลย
ถ้ายังทำอีก
ดี คิว เลย
disqualify จบ
ใช่ แล้วมีบวกแถมให้อีกนิดนึงก็คือว่าถ้าคุณโดนจับเวลาส่วนมากโปรเนี่ย จะช้าแล้วพอโดนจับเวลาปุ๊บจะไม่เคยเกิน เพราะว่าเขารู้รู้ว่า
จะรีบขึ้นมาเลยอืม
ใช่เขาเขารู้ว่า สามสิบ วิของเขาคือเท่าไหร่
โอเค
อ่ะแต่ตอนนี้คือก่อนหน้านี้ เขายังไม่ไม่มีการปรับเงิน แต่ตอนนี้คือถ้าแค่คุณโดนจับเวลา แปด ครั้ง
อืมต่อปี
ต่อปีก็
อ่า
สองพันห้าร้อยยู
อ๋อโอเคสะสมหนึ่งฤดูกาล
เอส dollars ใช่ใช่ใช่
โดนจับเวลาถึงครบแปดเหมือนนับแปดในมวยไงไม่รู้ <laughs> โดนนับ โอเค
ค่ะ
พี จี เอ ทัวร์จะหลวมกว่าเล็กน้อยมีเตือนก่อนนะครับแล้วก็เวลาต่อช็อตให้ก็มากกว่า
สี่สิบ วิแล้วบวกให้อีก ยี่สิบ
อืมแล้วถ้าเกิดโดนจับเวลาจริงช้าจริงหลังจากที่เข้ามาปรับก็ปรับแต้มเดียว
อืม ครั้งแรกเตือนครั้งที่สองปรับหนึ่งแต้ม
อ่า
ครั้งที่สามปรับ สองแต้ม แล้วก็ครั้งที่สี่ถึงจะ ดี คิว
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ทัวร์ผู้ชายใจดีกว่า ใครบอกผู้หญิงใจดีกว่า <laughs> เปล่าเราก็ดีแล้วล่ะเขา
ใช่
pace of play control ได้ดีกว่านะอ่ะวันนี้เราไปต่อกันที่ showcase นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นรูปแบบการเดินคุยกันที่สนามเลควิวที่ชะอำกับโปรแป้ง สาวน้อยคุลิกาจะพาเล่นหลุม สิบเจ็ด ว่าสไตล์หลุม สิบเจ็ด เนี่ยเล่นได้ยังไงบ้าง
อือฮึ
แต่พี่ใจร้ายกับคุลิกานิดนึงนะ
ทำไมคะ
มีสร้างสถานการณ์บ้างเหมือนกันโยนลูกไปตรงนู้นโยนลูกไปตรงนี้
เอาเหรอ โอเค
เธอลองเล่นจากลายนี้สิ เธอลองเล่นจากลายนี้สิ
ซึ่งคูริกานี่ก็มากประสบการณ์เพราะฉะนั้นหนูเชื่อมั่นว่าทำได้ทุกช็อต
ทำได้ใช่ไหมแฟนๆรายการไปเล่นหลุมนี้จะได้เล่นตามแบบของโปรแป้งได้ครับ ไปชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดยช้าง